หารถตัก 4 คิวกันอยู่หรือเปล่าครับลูกค้า วันนี้มีรถตัก 4 คิวสวยๆ ของ KOMATSU เข้าใหม่ 1 คันครับ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ ไม่เคยใช้ในไทย ขนาดบุ้งกีตัก 4 คิวเต็มๆตัวนี้เป็นของแบรนด์ KOMATSU นะ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่พระราม2นะ จังหวัดสมุทรสงคราม ตัวนี้เป็นรุ่น 6 นะครับ Gen 6 ของรุ่น WA 430 รุ่น 6 ตัวนี้นะครับ สเปคตรงมือหนึ่งห้างนะ อะไรนะ ดูแลรักษาตรงมือหนึ่งห้างในไทยเลยนะ ลูกค้าเบิก KOMATSU ได้เลย สเปคตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะ แรงม้าตัวนี้ 230 กว่าๆแรงม้าเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับ มีเทอร์โบเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนนะ ดูแลง่ายครับ ตัวนี้ระบบไม่เยอะนะครับ ระบบไม่เยอะ สภาพสวยเดิมๆแห้งๆเลยนะ นี่จิ๊บจิ๊บ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทย ตัวยางนะครับ เป็นยางเดิมติดรถไซส์ 23.5 25 นะ สภาพสวยๆเลย สวยเดิม ตัวนี้ไม่ได้แต่งสีแต่อย่างใด เอวอ่อนนะครับเลี้ยวเอวด้วยนะ รถตัวนี้นะครับ ปีอยู่ประมาณ 2012 นะครับ สภาพสวยเดิมๆแห้งๆ ระบบไฮดรอลิก เครื่องเกียร์ดีนะบุ้งกี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ ราคาไม่แพงล้านกว่าบาทเท่านั้นนะ เป็นมือสองนำเข้าญี่ปุ่นสภาพดี ลูกค้าสนใจเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ วันอาทิตย์ก็เปิดนะเดี๋ยวไปชมด้านบนกันนะครับ ดูสภาพรอบๆเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับ สภาพเดิมสวยมากๆเลย ควงตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าของ KOMATSU เลยนะ ยังไม่ขาดเลย ใช้งานน้อยนะ ดูจากการสึกกร่อนนะครับ ของมือจับนะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราทดสอบสตาร์ทเครื่องยนต์ หน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลนะ ตัวนี้ชั่วโมงอยู่ 9,000 นะครับ มีระบบตาชั่งเรียบร้อยเลยนะ ทัศนวิสัยการมองเห็นนี่กว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับ เครื่องยนต์เบิ้ลเครื่องก่อน ว้าเครื่องดีมากครับ เดี๋ยวเราทดสอบยกนะครับ ยกแขนกัน ถอยหลังนิดนึง โอเค เราจะยกโดยไม่เร่งเครื่องนะครับ นี่นะครับผมไม่เร่งเครื่องเลยนะ แน่นอนครับ ยกได้แบบนี้ปั๊มดีแน่นอนนะครับ ลูกค้า สภาพอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบยกนะครับ แบบเร่งเครื่องนะครับ ว่องไวนะครับ รถเก่านอกนะครับรถสภาพประมาณนี้นะฮะราคาดีนะครับล้านกว่าบาทเท่านั้นนะประหยัดกว่าของใหม่นะครับแต่ก็ได้สภาพที่โอเคเลยนะ นี่ครับ เกียร์นะครับนี่ผมไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ รถสามารถไหลได้ปกติอย่างนี้เลยแปลว่าแผ่น torque ดีมากๆเลยนะครับ ทดสอบรถ เราไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเท้าไม่เร่งเครื่องนะครับ เข้าเกียร์นะครับพุ่งเลยนะครับ มั่นใจนะครับรถมี4เกียร์นะครับไล่ระดับเลเวลได้เลยนะครับลูกค้าสนใจ เข้ามาทดลองขับกันได้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนพระราม2จังหวัดสมุทรสงครามนะหลักกิโลเมตร77ฝั่งขาเข้า สวยๆแอร์เย็นๆนะครับไม่แพง ราคาก็ร้าน กลางๆนะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลย แห้งๆสภาพเดิมไม่มีผุนะครับ ไม่ต้องทำสีรถซื้อไปใช้ได้เลยยาวๆนะยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ KOMATSU นะครับ WA 430 รุ่น 6 นะรถเก่าญี่ปุ่นสวยๆวันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมเบอร์ติดต่อนะครับ0957859314ติดต่อต้อมเข้ามาได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ